โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Jin HoNo นะครับผมวันนี้เรามากับคอนเทนต์ตระกูลกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ผมมานำเสนอเรื่องของกิฟฟอนทุกธาตุเลยนะผมว่าตัวไหนน่าปั้นบ้างสำหรับกิฟฟอนที่ awake ขั้น 2 แล้วนะครับผมบอกเลยว่าตระกูลนี้ก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะผมที่แบบว่าน่าปั้นขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่ ID เริ่มต้นยัน ID ท้ายๆเลยก็มีนะครับผมสำหรับกิฟฟอนตระกูลนี้ไปรับชมกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมฝากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยละกันคลิปนี้จะได้ขึ้นฟีด YouTube นะครับผมช่วยกันหน่อยละกันนะครับทุกคนโอเคไปดูกันเลยดีกว่าว่ากิฟฟอนตัวไหนติดอันดับบ้างนะครับผมมาดูตัวแรกกันนะผมตัวแรกเป็นกิฟฟอนธาตุน้ำนะครับผม skill แรกทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผม ความแรงขึ้นอยู่กับ speed ของเราด้วยนะครับไอ้ skill นี้นะทุกคนส่วนต่อมา skill 2นะผมทำการลดพลังโจมตีและเกราะของศัตรูลง2 turn หลังจากนั้นจะเพิ่มเกจให้กับตัวเอง 30% ต่อเอฟเฟกต์ buff แดงที่อยู่บนหัวเป้าหมายนะครับผมตัวนี้ถ้าสมมุติ buff แดงอยู่บนหัวเป้าหมายอ่ะถ้าเรากระโดดไปอ่ะเราก็เกจเต็มแล้วก็โจมตีต่อได้เลยนะคือดีมากๆนะครับผมสำหรับ skill 2ส่วนต่อมา skill 3นะผม skill 3ทำการสร้างความเสียหายตามสัดส่วน Max HP และความเร็วของคุณนะผมแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 15% ต่อเอฟเฟกต์ buff แดงที่อยู่บนหัวศัตรูนะครับอันนี้ก็คือตัวนี้ก็น่าจะใช้ skill 2 ก่อนนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย skill 3นะครับถ้าติด EX หรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าศัตรูมีพวก buff แดงอะไรอย่างนี้บนหัวอยู่แล้วอ่ะ skill นี้จบไปแล้วก็ต่อเนื่องด้วย skill นี้เลยก็มีนะครับผมคือดีมากๆดีโคตรเลยสำหรับตัวธาตุน้ำถ้าไปเห็นได้ก็น่าจะเห็นพวก RTA Arena บางตานะผมแล้วก็ Q War Six War เป็นบางตาเหมือนกันสำหรับกิฟฟอนธาตุน้ำนะครับผมส่วนตัวต่อมานะผมเป็นกิฟฟอนธาตุไฟนะผม skill แรกก็เหมือนกันโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวแล้วก็ความแรงขึ้นอยู่กับ speed ของเรานะครับผมส่วน skill 2นะผมสร้างความเสียหายตามสัดส่วน Max HP ของศัตรูตัวนี้คือดีมากๆสำหรับพวกลง dungeon อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็พวกหอคอยได้เลยนะสำหรับตัวนี้ ส่วน skill 3นะผมมีโอกาส 50% ที่จะลดเกรดศัตรูลดลง 30% นะผมแล้วก็ยังมี เรื่องของลดความเร็วในการโจมตีและพลังโจมตีของศัตรูลงอีก2 turn ด้วยนะครับ คืออันนี้คือดีมากๆสำหรับ skill 3นะผมโดยที่ลดเกรดศัตรูได้ทำการติด slow ศัตรูได้แล้วก็ทำการหักดาบศัตรูได้นะครับผมส่วน skill 2ก็โจมตีแบบรุนแรงมากๆตาม Max HP ของศัตรูนะครับผมโดยเฉพาะ monster ใน หอคอยหรือว่า monster แบบบอสใน dungeon ต่างๆอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าปั้นขึ้นมาแรกๆเลยนะครับผมส่วนตัวต่อมานะผมกิฟฟอนธาตุลมนะทุกคนกิฟฟอนธาตุลม skill แรกเหมือนกันเลยทำการโจมตีศัตรูนะผมเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะผมแล้วก็มีโอกาส 80% ที่จะลดเกจโจมตีลง 15% สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตาม speed ของเรานะครับ ส่วน skill 2นะผมทำการพุ่งชน ลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูลง2 turn แล้วก็สร้างความเสียหายตาม speed ของเราเหมือนกันนะครับผม ก็หักเกราะได้ แล้วก็หักดาบได้นะสำหรับกิฟฟอนธาตุลม มาดู skill ที่3นะผม skill signature ของธาตุลมเลยนะครับ ก็คือเพิ่มเกียรติในการโจมตีให้กับพรรคพวกของเรา 30% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก2 turn นะครับผม skill นี้คือดีนะ คือแบบว่าถ้า เน้นเร่งเกจหรือว่าเปิดก่อนอะไรเงี้ยใช้กิฟฟอนลมเป็นดีมากนะผม เป็นตัวเปิดก่อนที่ดี แล้วก็เป็นตัวที่ เรื่องของ speed ต้นของเขาสูงมากๆนะครับผม อันนี้ก็คือดีดีมากจริงๆสำหรับกิฟฟอนธาตุลมนะ ตอนแรกยังไม่ awake ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเร่งเกจอย่างเดียว แต่หลังๆมาจะเป็น damage ด้วยนะครับผม ส่วนตัวต่อมานะผมเป็นกิฟฟอนธาตุแสงกันบ้าง กิฟฟอนธาตุแสง skill แรกทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะผม แล้วก็ฟื้นฟู HP 30% แต่ในปริมาณความเสียหายที่ทำได้นะครับ อันนี้คือดีเหมือนกันในการที่แบบว่า support เพื่อนได้ ในการ heal ตัวเองก็ได้ heal เพื่อนก็ได้นะผม แต่ความแรงก็ต้องแรงอยู่พอสมควรนะ ถ้าไม่แรงก็ heal ขึ้นมาแบบกระปิดกระปอยมากๆนะครับผม ส่วนต่อมา skill 2นะผมสร้างความเสียหายตามสัดส่วน Max HP ของศัตรูและก็ใช้ Max HP ของตัวเองด้วยอีก 10%นะครับผม ก็คือว่าโจมตีศัตรูแรงตาม Max HP ของศัตรูแล้วก็ลดเลือดของเราอีก 10%ประมาณนั้นนะครับผม คล้ายๆกับกิฟฟอนธาตุไฟตอนที่ยังไม่ awake เลยนะครับ แต่มันมีข้อดีของเรื่อง skill หนึ่งที่แบบว่ารี HP ของตัวเองกลับคืนมาได้นะครับผม มาดู skill 3นะผม skill signature ของเขาเลยก็คือเพิ่มต้านทานเพิ่มขึ้นอีก 20%นะผมลดความเสียหายจาก monster ธาตุมืด 50% แล้วก็สร้างความเสียหายจาก monster ธาตุมืดอีก 100%ตัวนี้คือดีนะครับผมดีสำหรับพวกหอคอย Hell นะครับผมหอคอยชั้น Hell หรือชั้นนรกนั่นแหละ ตัวนี้ไปเจอกับพวกบอสมืดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมแล้วก็บางตาก็เอาไปลงพวก Necropolis อย่างเงี้ยก็ได้นะครับผม บางคนก็เอาไปลงกันนะอีโน่3ตัวมีตัวนี้ตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับกิฟฟอนธาตุแสงนะครับตัวต่อมานะผมกิฟฟอนธาตุมืดนะครับผม skill แรกของเขาทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมทำให้ศัตรูติด stun เมื่อติด critical นะผมสร้างความเสียหายตามความเร็วของเรานะครับตัวนี้แอบป่วนนะครับทุกคน ตัวนี้แอบป่วน ส่วนต่อมานะครับผม skill 2ทำการพุ่งชนลดพลังโจมตีและลดเกราะของศัตรูลง2 turn ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนพลังป้องกันแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะตามพลังป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนต่อมา skill 3นะผม skill signature ของเขาเหมือนกันที่จะทำให้ skill 1เขาป่วนมากนะครับผมก็คือเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 50% และฟื้นฟู HP 20% ความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูนะครับผมการโจมตีของคุณจะติด critical เสมอเมื่อเป้าหมายมีพลังป้องกันน้อยกว่าเรานะครับผมตัวนี้ดีมากถ้าสมมุติว่า skill 1 โจมตีใส่ monster ที่มี defense หนากว่าไม่เป็นไรครับผมใช้ skill 2 แทนต่อได้นะผมแล้วก็จบด้วย skill 1 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าใส่เป็น EX ก็น่าจะป่วนอยู่นะ ก็คือ stun ไปได้เรื่อยๆอ่ะป่วนอยู่นะผมว่าก็คือน่าจะดีอยู่นะครับผมเอาไปเจอได้ในซิกวอลกิวอลเล่นขำๆได้ แล้วก็ไปเจอใน arena ก็ได้ RTA ก็ยังเล่นได้อยู่นะตัวนี้ก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับผม โอเคครับผมสรุปตระกูลกิฟฟอนกันบ้าง มาดูกันว่าตัวไหนติดอันดับบ้างละกันนะผม ตัวแรกที่ผมแนะนำเลยที่ควรปั้นจริงๆนะผมก็คือกิฟฟอนธาตุไฟ ตัวนี้ถ้า awake ขึ้นมาได้ awake ขึ้นมาเลยนะผมเป็นตัวที่ผ่าน content ได้หลากหลายมากๆสำหรับมือใหม่นะครับผม มือใหม่ปั้นได้เลยนะทุกคนก็คือไปได้เกือบหลาย content มากๆนะครับผม ส่วนต่อมานะผมเป็นกิฟฟอนธาตุลมเป็นที่ 2 เลยนะผมตัวนี้เร่งเกรดได้เอาไว้ลง arena Sig War Guild War RTA ก็ไปได้นะครับผมสำหรับกิฟฟอนธาตุลมนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาไปไว้ลงเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ไว้เร่งเกรดพรรคพวกได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับกิฟฟอนธาตุลม ส่วนต่อมานะผมอันดับ 3 นั่นก็คือกิฟฟอนธาตุแสงนะทุกคน ทำไมผมถึงให้กิฟฟอนธาตุแสงเป็นอันดับ 3 เพราะว่าเรื่องของ หอเฮลนะครับผมหอเฮลก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่า ไว้ใช้เฉพาะดันด้วยนะครับผมเวลาเจอบอสพวกบอสมืดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปลงได้นะครับแต่ใครที่อยากจะปั้นขึ้นมาก่อนเลยมีตัวเร่งเกรดแล้วอะไรประมาณนี้ก็สามารถปั้นเอาไปลง Necro ได้ แต่กลัวว่าเพื่อนๆแบบว่ายังไม่มีตัว เขาเรียก ยังไม่มีตัวไปลงหอเฮลเยอะ ขนาดที่แบบว่าผ่าน ทุก challenge ของหอเฮลอะไรแบบนี้ตัวนี้ปั้นขึ้นมาก็ลงได้แค่ Necro ผมก็เลยให้เป็นติดอันดับ 3 ละกันนะครับผมสำหรับ ตัวกิฟฟอนธาตุแสงนะครับ ส่วนต่อมาตามมาอันดับ 4 กันบ้างนะผมอันดับ 4 ตัวนี้เลยผมแนะนำไว้ปั้นลง RTA ได้เลยนะผมเป็นแค่บางตานะทุกคนตัวนี้เน้น speed หน่อยตามหลังพวกลบ buff อะไรอย่างนี้จะเป็นดีที่สุดนะครับผมถ้าตามหลังพวกแจก buff แดงก็จะสวยกว่านี้นะครับ skill 2เขาก็ skill 2ก็ทำการเปิดเกราะได้ลด damage ได้ skill 3ก็ทำการโจมตีแรงมากเลยนะผมบอกเลยว่าการโจมตีของ skill 3เขาโคตรแรงแรงจัดเลยอ่ะ นะครับผมสำหรับกิฟฟอนธาตุน้ำผมเน้นเป็นอันดับ 4 เลยนะครับผม ส่วนต่อมานะผมอันดับสุดท้ายเลยก็คือกิฟฟอนธาตุมืดตัวนี้ผมมองว่า ในเรื่องของการโจมตีอ่ะมันเป็นโจมตีเดี่ยวใช่ไหมมันป่วนแค่ เพียงแค่ตัวเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีตัว support ของน้องเขาหลายตัวอยู่ที่จะแบบว่า ทำการติด stun อะไรอย่างเงี้ยแล้ว skill หนึ่งเขาอ่ะ ถ้าติด critical เสมออย่างเงี้ยโดยที่ พลังป้องกันมากกว่า 50% อ่ะแล้วถ้าเราเจอแบบว่าตัวที่ เกาะหนาๆมีต้านทานสูงๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเล่นยากอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องของ เบต้าเดี๋ยวนี้ก็คือเรื่องลดเกรดเรื่องลบ buff อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะ น่าจะทำการป่วนยากอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับตัวกิฟฟอนธาตุมืดก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่น่าปั้นจริงๆนะครับ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตระกูลกิฟฟอนนะครับผมทุกธาตุเลยเพื่อนๆคนไหนที่มีน้องก็ปั้นขึ้นมาได้นะครับผมโดยเฉพาะธาตุไฟธาตุลมและธาตุแสงเลยนะครับผมแนะนำเลย3ตัวนี้ไปลงปั้นได้นะครับผมผ่านคอนเทนต์ในเกมนี้ได้หลากหลายมากๆนะครับก็ลองไปปั้นกันดูแล้วก็ส่วน2ธาตุ เป็นธาตุน้ำกับธาตุมืดก็ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นก็ลองเล่นดูได้นะครับผมสำหรับกิฟฟอนธาตุน้ำกับธาตุมืดเนาะ โอเคใครชื่นชอบในคอนเทนต์ตระกูลอย่างนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ใครที่อยากจะให้ผมทำตระกูลไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when.